วิชาสุขศึกษาเรื่องการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว การเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวทำให้ครอบครัวมีความสุข การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ข้อที่1ก็คือใฝ่เรียนรู้ ตั้งใจเรียน ซึ่งเป็นหน้าที่ของนักเรียนอยู่แล้วนะคะ ข้อที่2การที่จะทำให้ครอบครัวมีความสุข เด็กๆต้องเชื่อฟังพ่อแม่ แล้วเคารพเชื่อฟังผู้ที่มีอาวุโสในบ้าน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นปู่ย่าตายาย หรือแม้แต่พี่ของเรานะคะ ข้อ3นะคะ เด็กๆต้องมีความซื่อสัตย์ ไม่เอาของของผู้อื่นไปเป็นของตัวเอง เช่นเจอกระเป๋าเงินคุณแม่หล่น ก็ต้องเก็บคืนคุณแม่นะคะ ของของคนในบ้านถ้ายังไม่ได้รับอนุญาต อย่าไปเอาของเขา ต้องมีความซื่อสัตย์ต่อครอบครัว จะทำให้ครอบครัวมีความสุขค่ะ ต่อไปการปฏิบัติตนให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ เราก็ต้องรู้จักช่วยเหลืองานในบ้านที่เด็กๆทำได้ เช่นเด็กผู้หญิงอาจจะช่วยคุณแม่เด็ดใบกะเพรา ช่วยล้างจาน เด็กผู้ชายก็ช่วยได้นะคะ งานในบ้าน ช่วยถูบ้าน ช่วยกรอกน้ำเป็นต้นนะคะ อะไรที่เราพอจะช่วยเหลืองานบ้านได้ที่เด็กทำได้ เราก็ต้องช่วยเหลือค่ะ ที่บ้านจะได้มีความสุขนะคะ และต้องไม่เกี่ยงงานกันด้วยค่ะ เด็กๆต้องพูดจาไพเราะกับคนในบ้านนะคะ ต้องมีคำหางเสียงเช่นครับ ค่ะ หรือเวลาใครทำอะไรให้เรา เราก็ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ถ้าเกิดเราทำอะไรผิด เราก็ต้องรู้จักกล่าวคำว่าอะไรคะเด็กๆ ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ ต้องพูดจาให้ไพเราะ คนในบ้านจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 6 การที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขการปฏิบัติตนให้ครอบครัวมีความสุขนะคะ ก็คือเราต้องช่วยกันประหยัดค่ะ อะไรที่ยังใช้ได้เราก็ใช้ไปก่อน อะไรที่ยังไม่เสียเราก็ใช้ไปก่อนนะคะ ไม่ใช่พออะไรเก่าก็คุณแม่ค่ะหนูอยากได้ของใหม่ไม่ได้ค่ะ แล้วอะไรที่เรานำมารีไซเคิลได้ ดัดแปลงได้ เราก็เอามาใช้นะคะ ประหยัดเช่น ขวดน้ำใช้แล้ว เราก็เอามาใช้ตัดทำเป็นอะไรได้บ้างคะ แจกัน แก้วน้ำ หรือสิ่งต่างๆได้นะคะ หรือเสื้อผ้า ถ้ายังใช้ได้อยู่ เราก็ไม่ต้องไปตามแฟชั่นค่ะ เราก็ใช้ตัวเดิมนั่นแหละ ยังใหม่ยังสวยอยู่เลย จะได้ประหยัดเงินไปใช้ทำอย่างอื่นนะคะ ต่อไปก็คือการปฏิบัติตนตามหลักของศาสนา การปฏิบัติตนของตามหลักศาสนาก็คือเช่น ไม่พูดปด ไม่ลักขโมยนะคะ แล้วก็ทำตนเป็นคนดี มีจิตใจเมตตา เพราะหลักของศาสนาพุทธสอนให้คนเป็นคนดีใช่ไหมคะ และพอถึงวันสำคัญทางศาสนาเราก็ไปร่วมกิจกรรมกับครอบครัว ทำบุญ ตักบาตรนะคะเด็กๆอย่าลืมนะคะ การทำให้ครอบครัวมีความสุข ต้องเป็นคนดี เป็นเด็กดี ไม่พูดปด ไม่ลักทรัพย์ด้วยค่ะ จบแล้วจ้า เด็กๆอย่าลืมที่คุณครูสอนนะคะ การปฏิบัติตนให้ครอบครัวมีความสุข มีอะไรบ้างคะ ขยันหมั่นเพียร ตั้งใจเรียน ช่วยเหลืองานบ้าน เชื่อฟังพ่อแม่ ให้ความเคารพผู้อาวุโสในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นพี่ เป็นพ่อ เป็นแม่ ที่อายุมากกว่าเรานะคะ เราต้องเชื่อฟังเขา แล้วเราก็ต้องช่วยเหลืองานบ้านด้วย ไม่เกี่ยงงานกัน รับผิดชอบงานด้วยกันนะคะ รับผิดชอบงาน แล้วก็ต้องพูดจาไพเราะ ปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนา มีความอดออมประหยัดนะคะ ครอบครัวเราจะได้ไม่ลำบากนะคะ ไม่ต้องทำงานหนักด้วย อย่าลืมนะคะ